สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระพิฆเนศปางหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลย ปางวิฆเนศวรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นปางที่ เจ็ด ในหมู่อัศตวินายกอ่าคือพระพิฆเนศแปดปางสำคัญที่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แถวๆเมืองปูเน่อินเดียนะครับ แต่ละปางก็มีความหมายเฉพาะตัวไป
ใช่ค่ะ
แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือบทความ วิฆเนศวรปราบอุปสรรคและพลังแห่งอังคารนะครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจเรื่องราว สัญลักษณ์ แล้วก็ความเชื่อมโยงกับ การขจัดอุปสรรค แล้วก็พลังงานดาวอังคารด้วย
อือหือ
จะพยายามคุยกันแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ
ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงภาพรวมนะคะ พระวิฆเนศวรเนี่ย ท่านคือรูปธรรมของเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์เลย ที่แสดงออกมาเป็นการกระทำที่แบบแน่วแน่ถูกต้อง เป็นพลังงานที่มุ่งมั่น กล้าหาญมีวินัยมากๆ
ครับ
ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่เอ่อน่าสนใจมากกับพลังงานดาวอังคารหรือมังคละในโหราศาสตร์เวทนะคะ มันคือเรื่องของการใช้พลัง แต่ใช้แบบมีสติปัญญา มีจิตทาง ไม่ใช่พลังแบบเลื่อนลอยไร้การควบคุม
โอเคครับ น่าสนใจ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มที่ตำนานความเป็นมาของปังนี้ก่อน ต้องย้อนไปที่อสูรตนหนึ่ง ชื่อวิคนาสูรเนาะ
ค่ะ วิคณาสูร
ตามข้อมูลคือเอ่อไม่ได้เกิดมาธรรมดา แต่เกิดจากประกายความพิโรธของท้าวอภินันท์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปบำเพ็ญตบะ
ค่ะ ไปบำเพ็ญตบะ
จนได้พรจากพระศิวะ พรนี่สำคัญมากครับ
สำคัญยังไงคะ
คือพรบอกว่าจะไม่มีใครสามารถเอาชนะวิคนาสูรได้เลย
โอ้โห
ยกเว้นคนเดียวคือโอรสแห่งพระศิวะและพระปารวตีเท่านั้น
อือหือ สุดยอดเลย
พอได้พรแบบนี้ปุ๊บ ก็เกิดความลำพองใจเลยครับ คิดว่าตัวเองนี่เก่งสุดยิ่งใหญ่เหนือใคร
อืม ก็เป็นธรรมดานะคะ พอได้พรแบบนี้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเป้าหมายหลักๆ ที่วิคณาสูรไปก่อกวนเนี่ย คือไปขัดขวางพิธีบูชาหรือยัญญะของพวกฤาษีพวกผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ ยันยะ
ใช่ค่ะ การขัดขวางพิธียัญญะนี่สำคัญมากนะคะ เพราะในความเชื่อฮินดูเนี่ย ยัญญะเหมือนเป็นกลไกเชื่อมมนุษย์กับเทพเจ้าเลย แล้วก็ช่วยรักษาความสมดุลของจักรวาลด้วย
อ๋อ
การไปทำลายพิธีพวกนี้ก็เหมือนไปตัดการเชื่อมต่อ สร้างความปั่นป่วนให้ระเบียบของโลกไปเลย
กระทบเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะคะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าวิคนาสูรเนี่ยไม่ใช่แค่ปีศาจภายนอกนะ แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนอุปสรรคในใจเราเอง
อุปสรรคในใจ
ใช่ค่ะ พวกความเกียจคร้าน ความลังเล ความสงสัย ความฟุ้งซ่านต่างๆ ที่คอยขวางเราจากเป้าหมาย หรือการทำความดีอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ที่มันไปเชื่อมโยงกับพลังงานด้านลบของดาวอังคาร คือความหุนหันพลันแล่น ขาดสติ แล้วก็ราหู คือความมัวเมา ความสับสนวุ่นวายอะไรพวกนั้นค่ะ
โอ้โห ผลกระทบมันรุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ฤาษีเดือดร้อน พวกเทวดาก็โดนไปด้วย เสียสมาธิกันหมด
ใช่ค่ะ วุ่นวายไปหมด
จนสุดท้ายเหล่าฤาษีทนไม่ไหว ก็เลยต้องรวมตัวกันสวดอ้อนวอนต่อองค์พระพิฆเนศซึ่งก็ทราบกันดีว่าเป็นเทพแห่งการเริ่มต้นผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวง
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริงๆ เพราะพระพิฆเนศท่านทรงตอบรับคำอ้อนวอนนั้น แล้วก็ปรากฏพระองค์ขึ้นมาในรูปกายของวิฆเนศวร
ท่านมาในรูปวิคเนศวร
ใช่ครับ ตามคำบรรยายคือ พระวรกายสีทองอารามงามเลย ดวงตาก็สุกใสเจิดจ้า เหมือนดวงอาทิตย์สีแดงฉาน
โหงดงาม ทรงพลัง
ครับ แสดงถึงพลังอำนาจแต่ก็แฝงปัญญาไว้ด้วยนะ ท่านประทับมาบนสิงโต
สิงโต พาหนะคือสิงโต
ครับ สิงโตนี่สื่อถึงธรรมะที่ไม่กลัวอะไรเลย พระองค์ตรัสด้วยเสียงที่นุ่มนวลนะ แต่ก้องกังวาน ทรงพลังมาก บอกว่าเมื่อปัญญามั่นคง เป้าหมายบริสุทธิ์ก็ไม่มีอุปสรรคใดขวางได้ แต่คนที่ยังสับสนวุ่นวาย ก็ต้องเรียนรู้ผ่านการแก้ไขปรับปรุงตนเอง ประมาณนี้ครับ
การปรากฏกายแบบนี้ความหมายเยอะมากเลยค่ะ อย่างสิงโตที่เป็นพาหนะเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้าหาญธรรมดานะคะ แต่มันคือความกล้าหาญที่เอ่อถูกนำทางด้วยสติปัญญาด้วยธรรมะ
อ๋อครับ
เป็นพลังงานด้านบวกของดาวอังคารที่เราต้องการเลย คือวินัย ความเด็ดเดี่ยวในการทำสิ่งที่ถูก การปกป้องไม่ใช่ความก้าวร้าวบ้าบิ่น
ครับครับ
ส่วนที่ท่านเปล่งเสียงโอม ครั้งเดียวแล้วกองทัพอสูรหยุดนิ่งไปเลย อันนั้นก็แสดงถึงพลังของเสียงภาวนา แล้วก็อำนาจเหนือธรรมชาติที่ควบคุมสถานการณ์ได้
สุดยอดเลยครับ แค่เสียงโอม
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือการใช้บ่วงหรือปาสะ
อ่า บ่วงปาสะ
ค่ะ เป็นอาวุธสำคัญของท่าน ใช้จับตัววิคนาสูร บ่วงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมเลยค่ะ การเหนี่ยวรั้ง ทั้งอุปสรรคภายนอก แล้วก็ที่สำคัญคือแรงกระตุ้นภายใน อัตตา ความปรารถนาที่ไม่เหมาะไม่ควรของเราเอง
ควบคุมได้ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอพระพิฆเนศวรใช้บ่วงจับตัววิคนาสูรไว้ได้แล้ว เกิดอะไรต่อครับ โดนลงโทษหนักเลยไหม
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก แล้วก็แสดงแก่นแท้ของปางนี้เลย คือพอวิคนาสูรเจอพลังอำนาจ แล้วก็พระเมตตาของพระวิฆเนศวรเข้าไปเนี่ย เขาก็กลัวนะ แต่ขณะเดียวกันก็สำนึกผิดขึ้นมาทันทีเลย
อ้าว สำนึกผิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก้มลงกราบแทบเท้าเลย ยอมรับว่าอุปสรรคที่สร้างขึ้นทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ มันมาจากอัตตา ความลำพอง ความเข้าใจผิดของตัวเองทั้งนั้นเลย แล้วก็ขอขมาท่าน
โห พลิกเลย แล้วพระองค์ทำยังไงครับ พออสูรมายอมจำนนแบบนี้
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่แสดงถึงพระปัญญาพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่าน พระพิฆเนศในปางวิฆเนศวรเนี่ย ท่านเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงมากกว่าทำลายล้าง
เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ท่านให้อภัยวิคนาสูรค่ะ
ให้อภัยเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ไม่ได้ปล่อยไปเฉยๆนะ กลับมอบหน้าที่ใหม่ให้ด้วย ซึ่งน่าสนใจมาก
หน้าที่อะไรครับ
ให้วิคนาสูรเนี่ยคอยทำหน้าที่ทดสอบ คนที่ยังขาดการอุทิศตนในการสวดมนต์ภาวนา หรือคนที่ขาดวินัยในตัวเอง
อ้าว ให้ไปทดสอบคนอื่นแทน
ใช่ค่ะ แต่มีข้อแม้นะ ห้ามไปรบกวนหรือทำร้ายคนที่ดี คนที่ประพฤติตนในศีลในธรรม
อ๋อ ครับครับ
จากเหตุการณ์นี้แหละค่ะที่ทำให้พระพิฆเนศได้รับพระนามว่า วิฆเนศวร คือเจ้าแห่งอุปสรรค เป็นทั้งผู้ควบคุมสร้างแล้วก็ขจัดอุปสรรคได้นั่นเองค่ะ
โห การให้อภัยแล้วมอบหน้าที่ใหม่นี่ลึกซึ้งมากนะครับ แทนที่จะกำจัดทิ้งไปเลยกลับเอาพลังของศัตรูมาใช้ประโยชน์แทน เหมือนเปลี่ยนปัญหาให้เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการแสดงให้เห็นพลังอำนาจที่แท้จริงเลย ซึ่งไม่ได้อยู่ที่การทำลายอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ ในตารางสัญลักษณ์ที่แหล่งข้อมูลให้มานะคะ มีการเชื่อมโยงการให้อภัยนี้ กับการสร้างสมดุลระหว่างพลังงานดาวอังคาร คือการกระทำความมุ่งมั่น กับพลังงานดาวศุกร์คือความรัก ความเมตตา ความปรองดอง
อังคารกับศุกร์สมดุลกัน
ใช่ค่ะ เหมือนใช้พลังอังคาร ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อโอบอุ้มสุข เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นการสร้างสรรค์ นี่แสดงว่าพลังอำนาจสูงสุดต้องมาพร้อมกับความเมตตาเสมอ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย แนวคิดเรื่องการให้หน้าที่ใหม่ วิคนาศูนย์ก็สะท้อนมุมมองว่า อุปสรรคที่เราเจอในชีวิตอาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปนะ
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนบททดสอบ ความตั้งใจจริง ความมุ่งมั่น ความบริสุทธิ์ใจของเรา หรืออาจจะเป็นนกลไกที่คอยชี้แนะให้เรากลับมาสู่ทางที่ถูกก็ได้ค่ะ
อืม
วิคนาสูรในบทบาทใหม่ก็เลยกลายเป็นเครื่องมือทดสอบความจริงใจของคนไปเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมองภาพอุปสรรคเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากที่เห็นว่าเป็นแค่ตัวขวาง ตอนนี้เหมือนมันอาจจะมีหน้าที่อะไรซ่อนอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปความหมายเชิงสัญลักษณ์สำคัญสำคัญอีกทีได้ไหมครับ ทั้งตัววิคนาสูร สิงโต บ่วงป่าสะ การให้อภัย ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง ในภาพรวมของปางวิฆเนศวรครับ
ได้ค่ะ ถ้าดูจากตารางสรุปในแหล่งข้อมูลที่เรามีก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ หนึ่งคือวิคนาสูรก่อนที่จะสำนึกผิดเนี่ยเขาคือตัวแทนอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะอุปสรรคจากข้างในใจเราเอง
ครับ
พวกความเกียจคร้าน ความฟุ้งซ่าน ใช่ค่ะ ความสงสัย ความยึดติดอัตตา ซึ่งทางโหราศาสตร์เวทก็เชื่อมกับพลังลบ หรือพลังที่ขาดการควบคุมของดาวอังคาร ความก้าวร้าว หุนหัน แล้วก็ราหู ความมัวเมาสับสน
ครับ
สอง คือสิงโตพานะ อันนี้คือความกล้าหาญแต่เป็นความกล้าที่นำโดยปัญญาและธรรมะ ไม่ใช่บ้าบิ่น
กล้าอย่างมีสติ
ถูกต้องค่ะ เป็นพลังบวกของดาวอังคาร มังคละ คือวินัย ความมุ่งมั่น การปกป้องความถูกต้อง ความสง่างามแห่งธรรม สาม คือบ่วงปาสะ อันนี้สื่อถึงอำนาจในการควบคุมทั้งภายนอก และสำคัญคือควบคุมภายในใจเรา อารมณ์ อัตตา
ควบคุมตัวเอง
ใช่ค่ะ เหมือนมีสติรู้ทันความคิดความปรารถนาตัวเอง ไม่ตกเป็นทาสมัน และ สี่ คือการให้อภัยและการเปลี่ยนแปลง อันนี้สำคัญมาก แสดงว่าพลังที่แท้จริงคือความเมตตา การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ทำลายอย่างเดียว
ครับ
สะท้อนสมดุลระหว่างพลังการกระทำอังคาร กับพลังความรักความปรองดอง สุขนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ แสดงว่าแต่ละอย่างมีความหมายลึกซึ้ง เชื่อมกันหมดเลย แล้วถ้ามองในเชิงโหราศาสตร์เวทล่ะครับ มีรายละเอียดเพิ่มไหม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระวิฆเนศวรปางนี้ กับดาวเคราะห์จักระหรือทิศทางต่างๆ ครับ
มีระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยค่ะในแหล่งข้อมูลหนึ่งเลยคือดาวเคราะห์หลัก แน่นอนว่าเป็นดาวอังคาร มังคละ
ดาวอังคาร
ค่ะ ดาวแห่งพลังงาน ความกล้า การลงมือทำ ความมุ่งมั่น วินัย พระวิฆเนศวรปางนี้ คือการแสดงพลังงานดาวอังคารในรูปแบบที่ดีที่สุด คือมีวินัย ถูกชำระให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญา มุ่งสู่เป้าหมายที่เป็นธรรม ไม่ใช่พลังทำลายล้าง
พลังอังคารด้านบวก
ใช่ค่ะ สอง คือจักระที่เกี่ยวข้อง เชื่อมกับมูลธาระจักระ หรือจักระรากฐานที่อยู่ตรงฐานกระดูกสันหลัง
จักระแรกเลย
ค่ะ เกี่ยวกับความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย พลังใจในการยืนหยัด การหยั่งรากในความเป็นจริง เหมือนฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งจำเป็นมากในการเจอและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ถ้าฐานไม่มั่นคง ก็รับมือความท้าทายยากค่ะ
จริงครับ
สาม คือทิศทางที่เกี่ยวข้องคือทิศใต้ค่ะ ซึ่งตามความเชื่อฮินดูเป็นอาณาเขตของพระยามา เทพแห่งกรรมและความตาย การให้ความสำคัญกับชิดนี้ก็เหมือนการตระหนักถึงผลของการกระทำและความจำเป็นของการมีวินัย การกระทำที่ชอบธรรม ซึ่งก็สอดคล้องกับบทบาทของพระวิฆเนศวรในการส่งเสริมการกระทำที่ถูกต้อง
อ๋อ เกี่ยวกับกรรมและวินัย
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นนะคะ คือแนวคิดที่ว่าอุปสรรคเปรียบเสมือนจุดตรวจสอบศักดิ์สิทธิ์
Sacred checkpoints.
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่โชคร้ายนะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากเบื้องบน หรือจากกลไกจักรวาล เพื่อทดสอบว่าการกระทำของเราตอนนี้สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริง ความตั้งใจบริสุทธิ์ของเราหรือเปล่า
น่าคิดนะครับ
ค่ะ การระลึกถึงพระวิฆเนศวรโดยเฉพาะก่อนเริ่มทำอะไรสำคัญสำคัญเนี่ย ก็เหมือนการปลุกพลังดาวอังคารในตัวเราให้ตื่นขึ้น แต่เป็นพลังงานที่ถูกขัดเกลาด้วยปัญญาแล้วทำให้เรากล้าหาญถูกทิศทาง มีวินัย มุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
เป็นเรื่องจุดตรวจสอบศักดิ์สิทธิ์นี่น่าสนใจมากเลยนะครับทำให้มองความยากลำบากในมุมใหม่ได้เลย แสดงว่าการบูชาหรือระลึกถึงท่านก็ช่วยเสริมพลังใจ ความมุ่งมั่นได้จริง ๆ และในทางปฏิบัติล่ะครับ มีบทสวดหรือคำแนะนำในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำบทสวดสำคัญสำหรับปางนี้ไว้ คือ โอม วิคเนสุรายะนะมะ โอม วิเนสุระ วิเนสุรายะ
ค่ะ โอมวิคเนชรายะนะมะ
ค่ะ ความหมายง่ายๆก็คือ ขอนอบน้อมนมัสการ แด่องค์พระผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งอุปสรรค ผู้ทรงขจัดและเปลี่ยนแปลงอุปสรรคทั้งปวง ให้กลายเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้และเติบโต
โอ้โห เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส ความหมายดีให้กำลังใจมากครับ และมีคำแนะนำเพิ่มไหมครับว่าควรสวดเมื่อไหร่ หรือสถานการณ์ไหนเป็นพิเศษครับ
ตามคำแนะนำในแหล่งข้อมูลนะคะ ควรใช้บทสวดนี้ก่อนเริ่มกิจการงานสำคัญต่างๆ ค่ะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกล เริ่มโปรเจกต์ใหม่ สอบ แข่งขัน ทำพิธีกรรม หรือแม้แต่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต
อ๋อ ก่อนเริ่มสิ่งสำคัญ
ค่ะ นอกจากนี้ยังแนะนำให้สวดในช่วงที่ดาวอังคาร มีการโคจรที่สำคัญทางโหราศาสตร์ หรือเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องที่ต้องใช้พลังงานดาวอังคารโดยตรง
อย่างเช่น
อย่างเช่นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าหาญ การเริ่มลงมือทำสิ่งที่วางแผนไว้ หรือการสร้างระเบียบวินัยให้ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ เชื่อกันว่าการสวดมนต์บทนี้ด้วยใจที่ตั้งมั่น จะช่วยให้ใจสงบมีสมาธิมากขึ้น มองเห็นปัญหาชัดเจน แล้วก็เปลี่ยนความสับสน ความกลัว ให้เป็นพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างถูกทิศทางได้ค่ะ
เป็นแนวทางที่นำไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น ในแง่แก่นแท้ทางจิตวิญญาณ เรื่องราวสัญลักษณ์ทั้งหมดของพระวิฆเนศวรเนี่ยต้องการสื่อสารอะไรกับเราครับ
แก่นแท้ทางจิตวิญญาณที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้นะคะ มีหลายประเด็นที่ลึกซึ้งน่าคิดค่ะ ประเด็นแรกคือ อุปสรรคมักจะมาเมื่อสมาธิเราไขว้เขว
อืม
หรือเมื่อเราหลุดจากเป้าหมายที่แท้จริง หรือการกระทำไม่สอดคล้องกับความตั้งใจเดิม เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้กลับมาดูตัวเอง
ครับ
ประเด็นที่สองคือ วินัยในตนเองเหมือนเป็นประตู
ประตู
ค่ะ ประตูที่เปิดทางให้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานดีๆ ไหลเข้ามาในชีวิตเราได้ การฝึกฝนตัวเอง การมีระเบียบ การทำอะไรสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า หรือปัญญาญาณภายในได้ง่ายขึ้น
วินัยคือประตู
ค่ะ และประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การชนะคนอื่น หรือทำลายศัตรูภายนอก แต่คือการเอาชนะใจตัวเอง
ชนะใจตนเอง
ใช่ค่ะ การควบคุมอัตตา ความหุนหัน ความเกียจคร้าน ความกลัวในใจเราต่างหาก คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สรุปก็คือ พระวิฆเนศวรท่านช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนพลังงานดิบๆของดาวอังคาร ที่อาจเป็นเหมือนไฟป่าเผาผลาญไปเรื่อย ให้กลายเป็นธรรมะพละ
ธรรมะพละ
ค่ะ อาจจะแปลว่า ความกล้าหาญทางจิตวิญญาณ หรือพลังแห่งธรรมะ เป็นความกล้าที่ใช้เพื่อปกป้องสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ธรรมะไม่ใช่ใช้สนองอัตตา หรือสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นค่ะ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้เข้าใจเรื่องราวพระวิฆเนศวรปางนี้ลึกซึ้งขึ้นมากจริง ๆ ครับ จากเดิมที่อาจจะนึกถึงท่านแค่ในฐานะผู้ขจัดอุปสรรคอย่างเดียว แต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าพระองค์คือตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายต่างๆ ให้เป็นบทเรียนเป็นโอกาส
ค่ะ
ผ่านการกระทำที่มุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจน ถูกต้องตามธรรม และก็ที่ขาดไม่ได้คือ วินัยในตนเอง
อือฮึ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการเอาพลังงานด้านบวกของดาวอังคารมาใช้อย่างมีสติปัญญานำทางนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และก่อนจะจบกันวันนี้ ดิฉันอยากฝากข้อคิดให้ลองกลับไปพิจารณากันดูนะคะ ลองมองอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ครับ
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ความยากลำบากหรือโชคร้ายแบบสุ่มๆนะ แต่ลองมองว่ามันอาจจะเป็นจุดตรวจสอบที่จักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่จิตใต้สำนึกเราเอง ส่งมาเพื่อทดสอบสมาธิ ความตั้งใจจริง ความสอดคล้องระหว่างสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
อืม น่าคิดตามเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเรามองอุปสรรคในมุมนี้แล้ว คำถามสำคัญที่จะตามมาก็คือ เราจะสามารถบ่มเพาะพลังงานแห่งวินัย ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญทางจิตวิญญาณ ซึ่งก็คือพลังงานดาวอังคารภายในที่ถูกขัดเกลา ชี้ทางโดยปัญญาที่องค์พระวิฆเนศวรท่านเป็นสัญลักษณ์อยู่นี้ ให้เกิดขึ้นและงอกงามในตัวเราได้อย่างไงบ้าง เพื่อที่เราจะสามารถเผชิญหน้า แล้วก็เปลี่ยนผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมากครับ และสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะทราบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับดวงชะตาของตัวเอง เพื่อนำไปใช้วางแผนดำเนินชีวิตให้มั่นคง ไม่ผิดพลาด หรือต้องการคำแนะนำในการรับมือกับช่วงเวลาท้าทายต่างๆ ตามหลักโหราศาสตร์ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองคิวเพื่อปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดเวียอาสนะได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ